สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูไข่เจียวหอยนางรมค่ะ แล้วก็รับประทานกับซอสพริกก็ได้หรือว่าซอสมะเขือเทศนะคะ วันนี้จะทำยังไง จะทำง่ายหรือว่าจะทำยาก แล้วก็รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆเป็นอะไรที่ฟินมากๆค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ใช้อยู่ที่สามฟอง แล้วก็ต่อด้วยหอยนางรม หอยนางรมก็ซื้อมาหนึ่งกระปุกค่ะ แล้วก็นำไปล้างน้ำก่อนนะคะหนึ่งรอบแล้วก็นำมาใส่ถ้วยไว้ จากนั้นก็ให้เตรียมเป็นน้ำเปล่าไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหอยนางรมไปต้มให้สุกก่อน ค่ะมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาต้มหอยนางรมกันก่อนค่ะ ก็ภาชนะที่เราได้ใส่น้ำไว้นะคะ ก็ติดแก๊สใช้เป็นไฟกลางค่ะ จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดจัดๆก็ใส่หอยนางรมลงไปต้มลงไปลวกให้สุกค่ะ เวลาลวกเมื่อเขาสุกแล้วหอยก็จะหดมาระดับหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ก็ต้มไปประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ จากนั้นก็มาดูขั้นตอนต่อไป เราก็เอาไข่ที่เราได้ตอกไว้ลงในภาชนะก็คือลงในถ้วยค่ะ จากนั้นก็จะปรุงรสชาติ ใส่ซอสหอยลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ แอดมินใช้เป็นรสหมูค่ะ ประมาณปลายช้อนชา จากนั้นก็ตีค่ะ ตีให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้ก็ต้องเน้นด้วยนะคะ ก็ให้ไข่ขาวเนี่ยแตกแล้วก็ละลายไปพร้อมกับไข่แดงค่ะ และต่อไปค่ะ ใส่หอยนางรมลงไป จากนั้นไม่ต้องตีแล้วค่ะ ให้ใช้ช้อนคนค่ะ เพราะว่าถ้าตีให้เข้ากันไปอีกเดี๋ยวหอยนางรมจะเละค่ะ แล้วก็มาเริ่มทอดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แอดมินก็จะใส่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ ติดไฟค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ก็ทำให้น้ำมันนะคะ ทั่วๆไปกับกระทะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ตรงนี้ก็จากไฟกลางที่ร้อนๆ แอดมินก็จะปรับไฟลงมาเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ แล้วก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เช็คอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ให้แง้มดูค่ะว่าสีสันได้ไหม มีความสุกแล้วหรือยังค่ะ และเมื่อได้แล้วก็ทำการกลับด้านไข่ค่ะ แล้วก็ทอดอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้อีกด้านหนึ่งสีสันเท่ากันกับอีกด้านนี้ค่ะ วิธีการเช็คนะคะ ก็ให้เพื่อนๆแง้มดูค่ะว่าได้แล้วหรือยังนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวในเรื่องของหอยนางรมค่ะ เพราะว่าเราได้ต้มเขาจนสุกไปแล้วค่ะ และวันนี้แอดมินจะใช้วิธีการเสิร์ฟใส่จานโดยใช้จานครอบลงไปเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ตักไข่ลงมาสวยงามที่จานเลยค่ะ แล้วก็ทำการกลับไข่เพื่อจัดเสิร์ฟค่ะ ลงมาใส่ในจานก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็มาตกแต่งจานให้สวยงามค่ะ โดยใช้เป็นผักชีค่ะ โรยหน้าลงไป แล้วก็จะเตรียมเป็นพริกไทยป่นนะคะ เหยาะเพื่อความหอมแล้วก็ความน่ารับประทานค่ะ และวันนี้ก็จะรับประทานกับซอสพริกค่ะ และนี่ล่ะค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำไข่เจียวหอยนางรมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ